คุณพี่เสื้อดำก็คือพี่นางของเรานะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะพามาชม ทุ่งนาของแม่หม้ายทำเกษตรนะคะ เนี่ยค่ะก็ พี่นางเองนะคะก็ทำคนเดียวนะคะก็ จะปลูกได้ ประมาณนี้นะคะเพราะว่าแกเลี้ยงหลานด้วยนะคะช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลสวนสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าแกมีหลานเล็กๆนะคะ ก็ พอว่างก็จะมาทำที่ ที่ทุ่งนี้ละค่ะ ก็โครงการของพี่นางนะคะ โครงการของพี่นางที่อยู่ในความคิดของพี่นางเองนะคะก็คืออยากจะมีสวน ออกกำลังกายนะคะก็จะยกสถานที่ของตัวเองเนี่ยนะคะให้เป็นสถานที่ออกกำลังกายสำหรับชุมชนนะคะแล้วก็อยากให้เป็นสถานที่ สำหรับผู้คนได้มานั่งกันชิลๆยามเย็นนะคะหรือว่าให้เด็กๆมานั่งเขียนการบ้านในศาลาที่แก ได้ซื้อเตรียมเอาไว้นะคะแต่ด้วยที่ว่า ตัวของพี่นางเองนะคะก็เลี้ยงหลานเล็กๆด้วยนะคะแล้วก็ทำคนเดียวนะคะโครงการก็เลยอาจจะยืดเยื้อนะคะส่วนณจุดตรงนี้นะคะพี่นางเองก็จะมีการเลี้ยงหมูนะคะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะคะ แต่ช่วงนี้หลานเล็กมากนะคะก็เลยทุกอย่างก็เลยมีการชะงักทั้งหมดเลยนะคะก็ มาแวะ ชมกันได้นะคะเพราะว่าก็อนาคตก็อาจจะ มีการ สร้างแล้วก็ให้เจริญรุ่งเรืองกว่านี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของพี่นางเองนะคะ
อาบน้ำด้วยนะติตี้ตาต้า
ก็ทำคนเดียวเนาะตัวคนเดียวแล้วก็พี่นางเองก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีแต่ว่า
อาบน้ำด้วย เขาลงไปกินหญ้า
ที่เราเอามานำเสนอเนี่ยก็คือ เราอยากจะนำเสนอในด้านของความคิดของพี่นางนะคะที่ว่าอยากจะให้มีสถานที่ออกกำลังกายสำหรับชุมชนของเรานะคะ
เราไม่มีวัวควายนะคะ เรามีหมา เห็นไหม หมาเราก็ กินหญ้านะกินเข้าไป
ก็คืออยากจะ ลงเครื่องออกกำลังกายที่แบบเป็น
กินไป
ที่ออกกำลังกายก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะแล้วก็ช่วงเย็นก็อยากจะชวนพี่น้องมาเต้นแอโรบิกหรือออกกำลังกายกันเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อสร้างสีสันแล้วก็ความสุขให้กับชุมชนของเรานะคะแต่เนี่ยกระท่อมหลังนี้นะคะก็ซื้อมาก็ได้ประมาณ สี่เดือนแล้วเนาะก็ เลี้ยงหลานเล็กก็เลยต้องชะงักทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะวิวดีมากเลยนะคะ